สังเกต บี ฟาส ก่อนที่จะสายเกินไป รู้หรือไม่ว่าปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีรายงานพบว่าประชากรไทยเสียชีวิตจากโรคหลอดเลือดสมองเป็นอันดับสองในกลุ่มโรคไม่ติดต่อ เป็นรองเพียงโรคมะเร็งเท่านั้นค่ะ โรคหลอดเลือดสมองนะคะ คือภาวะที่หลอดเลือดสมองของเราผิดปกติ ทำให้สมองขาดเลือด เซลล์สมองถูกทำลาย สมองเราไม่สามารถทำงานได้ตามปกติค่ะ โดยจะสามารถแบ่งเป็นออกทั้งหมด สอง ประเภทนะคะ ประเภทแรกก็คือหลอดเลือดในสมองแตก และประเภทที่สอง หลอดเลือดในสมองตีบ หรือว่าอุดตัน ซึ่งพบได้มากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ โรคหลอดเลือดสมองนะคะ ไม่มีอาการเตือนนำมาก่อนค่ะ อาการของโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยจะเป็นขึ้นมาทันทีทันใด เพราะฉะนั้นการที่เรารู้จักอาการของโรคนี้ก่อน เมื่อตนเองหรือคนในครอบครัวมีอาการ จะทำให้เราเนี่ยตัดสินใจเข้ารับการรักษาได้ทันเวลาค่ะ อาการของโรคหลอดเลือดสมองนะคะ ก็ท่องสั้นๆง่ายๆว่า บี ฟาส ค่ะ ตัว B นะคะ ก็ย่อมาจากคำว่า balance คนไข้ก็จะมีอาการบ้านหมุนหรือว่าเดินเซค่ะ E ย่อมาจากคำว่า eye คนไข้อาจจะมีตาบอดข้างเดียว หรือว่ามองเห็นภาพซ้อนค่ะ F ย่อมาจาก face ก็คือจะมีหน้าเบี้ยว มุมปากตก ข้างใดข้างหนึ่งค่ะ A ย่อมาจาก arm อาจจะมีแขนขาอ่อนแรง ข้างใดข้างหนึ่งเป็นขึ้นมาทันที ยกไม่ขึ้น S ย่อมาจากคำว่า speech ก็คือจะมีพูดลิ้นแข็ง พูดไม่ชัด สื่อสารไม่ได้ หรือว่านึกคำไม่ออกค่ะ สุดท้ายตัว T ย่อมาจากคำว่า time คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ เมื่อมีอาการทั้งหมดที่หมอได้กล่าวไป มีความจำเป็นต้องมาโรงพยาบาลทันทีภายใน สี่ ชั่วโมงครึ่ง เพื่อเข้ารับการรักษาโดยการฉีดยาละลายลิ่มเลือดทางหลอดเลือดดำค่ะ โรคหลอดเลือดสมองนะคะ สามารถเกิดได้กับทุกคน ทุกช่วงวัย แล้วก็ทุกเพศค่ะ แต่ว่าโดยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยหลอดเลือดสมองเนี่ย มักจะเจอในคนที่อายุมากกว่า สี่สิบห้า ปี โดยเฉพาะมีโรคประจำตัวต่างๆนะคะ อย่างเช่นโรคความดันโลหิตสูง เบาหวาน แล้วก็ไขมันในเลือดสูงค่ะ โรคหลอดเลือดสมองนะคะ สามารถป้องกันได้ พบว่าปัจจัยเสี่ยงของโรคหลอดเลือดสมองประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราสามารถป้องกันได้ค่ะ หมอเองก็แนะนำให้เลยนะคะ หนึ่ง รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ หลีกเลี่ยงอาหารรสจัด สอง ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ควบคุมน้ำหนัก สาม งดสูบบุหรี่และดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ สี่ ตรวจสุขภาพประจำปีเป็นประจำ เพื่อหาปัจจัยเสี่ยงที่จะทำให้เกิดหลอดเลือดสมองได้ เช่น ความดันโลหิตสูง เบาหวาน และไขมันในเลือดสูงค่ะ สุดท้ายแล้วก็คือ หากใครมีโรคประจำตัวอยู่เดิม หมอแนะนำให้รักษาและควบคุมให้อยู่ในภาวะที่เหมาะสมค่ะ